ครับก็สวัสดีตอน บ่ายโมงพี่น้อง ลุงทองกะแวะลงมาเยี่ยมให้ หน้าคือเก่ากับผมอืมลุงทองกะ ได้ฉีดน้ำมักไปได้สองสามมือแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้ก็ลุงทองก็มาเบิ่ง ว่าเพื่อนได้ แท่งยอดแท่งหยังออกมาดีพอสมควรบ่เนาะครับผม ตอนลุงทองมาฉีดนี่เพื่อนกำลังจะแตกตาหน่อยๆเนาะพี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะครับผมเพิ่นแตกตาออก ที่ลุงทองมาฉีดน้ำมักให้เพื่อนเนาะพี่น้อง ผ่านไปสามมือเนาะพี่น้องลุงทองก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งว่า เออเพื่อน ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าบ่ เนาะครับผมมันลุงทองปลูกไว้น้ำหน้า เนาะครับผมนี่ พี่น้อง กะรู้สึกว่าใหญ่ สามมือใหญ่ผิดปกติพี่น้อง <laughs> เนาะครับผมใหญ่ แนมเห็นหมดแล้วพี่น้องบ้านนี้ แนมเห็นหมดแล้วเนาะตอนที่ลุงทองมาฉีดนี่ยังบ่ทันได้ออกดีเนาะครับผม ตัวใดเพิ่นออกแล้วเพิ่นก็สิใหญ่ขึ้นเนาะครับผม ตัวไหนที่เพิ่น กำลังจะออกเป็นตุ่มเพิ่นก็ออกมาแล้วเนาะครับเห็นเป็นใบสองใบแล้วเนาะครับผม นี่ ภาพรวมๆลุงทองเก็บมาฝากเนาะครับผมหลังจากที่ลุงทองได้ฉีดน้ำมักผลไม้รวม มูลไก่เนาะครับผมน้ำมักมูลไก่เนาะครับผมแล้วก็บวกปุ๋ยเกตสูตร ยี่สิบห้าหาเนาะครับพี่น้องนี่ลุงทองก็ได้ฉีดให้เพื่อน ได้สามมือแล้วเนาะครับผม พี่น้องความชื้นดินก็ ยังพอได้อยู่พี่น้องความชื้นของในดินก็ยังดีอยู่เนาะครับผม อืมก็ขึ้นดีพอสมควรพี่น้องใบสดใสเนาะครับผมใบสดใสดี ก็รู้สึกว่างามพอสมควรพี่น้องอ่ะ นี่ก็คือผลในการฉีดน้ำมัก ให้เพื่อนเล่ง เนาะครับให้เพื่อนเล่งการเจริญเติบโตให้เพื่อนเนาะพี่น้อง เนาะครับตอนนี้ลุงทองก็กำลังตา มักจุลินทรีย์ สังเคราะห์แสงอยู่เนาะพี่น้อง อืมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่สิเป็น อินทรีย์ที่ เป็นจุลินทรีย์ที่สามารถมาฉีดใส่มันสำปะหลังได้เนาะครับผมเพื่อนใจเพื่อนสังเคราะห์แสงทั้งใบ ทั้งหากได้ดีเด้อพี่น้อง นะครับผมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลุงทองก็ต้องรออีกก็คงจะเป็นเดือนหน้าเพิ่นละพี่น้องลุงทองก็คงจะได้เอามาฉีดเนาะครับผมเพราะว่า ตอนนี้ลุงทองก็เฮ็ดอยู่เนาะครับผมกำลังจะ เฮ็ดได้อยู่ที่ห้าหกมือเท่านั้นเนาะพี่น้องกำลังจะเริ่มแดงขึ้นเนาะครับผม นี่ก็คงจะรออีกประมาณจัก สิบห้ามือหรือสิบหกมือเนาะครับจนกว่าเพิ่นสิ มีจุลินทรีย์เต็มขวดเนาะพี่น้องเนาะแดงจึงคืงเพิ่นละจังสิใส่ได้เนาะพี่น้องอย่างน้อยก็อายุยี่สิบสองมือเนาะครับผม ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ตรงนี้แหละครับผมลุงทองมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งหลังจากที่ลุงทอง ได้มาพ่นปุ๋ยทางใบให้ อืมได้สามมือลุงทองก็มา อัปเดตว่าเพิ่นใหญ่บ่เพิ่นถอดยอดซำใดเนาะครับก็รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นพี่น้อง ใหญ่ขึ้น ผิดหูผิดตาแห้งเติบอยู่เนาะครับผม ขอสวัสดีซ้ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ